สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จิ๊บจะมารีวิวการทำสีผมนะคะ ของนิกาโอะนะคะ เป็นสีชาไข่มุกนั่นเอง สิ่งที่เห็นก็คือเนี่ยแหละ สีชาไข่มุกที่จิ๊บทำมานะคะ ซึ่งคืออันเนี้ยมันยังมันยังแบบ ไม่เหมือนสีชาไข่มุกจริงๆเนาะ ถ้าอยากจะสีชาไข่มุกอีกนิดก็คือต้องฟอกสองรอบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูการทำนะคะ ว่าจะทำยังไงเออให้มันออกมาสีอย่างนี้นะคะ
ขอดูด้านหลังหน่อย
อ่า เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังด้วยนะ เห็นปะ สีมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
สีออก
จะได้สีสีประมาณนี้
บอลบอลทองทองเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ เดี๋ยวไปรับชมกันเลย ในส่วนนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นครีมแม็กไลท์นะคะสำหรับฟอกนะคะ เราจะใช้สองหลอดด้วยกัน อันแรกนะคะจะเป็นแม็กไลท์สองหลอดบวกกับไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งสองขวดเลยค่ะ แล้วก็นำมาผสมกันลงในถ้วยผสมสีนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการฟอกสีผมให้สว่างขึ้นนะคะ โดยการนำครีมมาป้ายตรงผมนะคะ จะสังเกตนะคะว่าบนผมจะเริ่มเป็นเปลี่ยนสีแล้วเนาะ ก็ให้ทุกคนนะคะทำจนครบทั้งหัวเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็ฟอกสีผมเสร็จแล้วนะคะนี้ครีมใช้สองขวดสองหลอดเนาะ ก็จะได้นะคะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้มันกำลังแบบเหมือนฟอกสีอยู่อะ
ก็คือ ก็คือด้านซ้ายด้าน
อ่ะฮะ
ด้านซ้ายนี้คือ
นี่สีมันจะออกแล้ว
ใช
ใช่ไหม่
ก็ฟอกสีมันจะเป็นสีออกส้มๆสกอยเกิร์ลนิดนึง
ใช่ จะเป็นแนวสกอยสกอยนะคะ ล้างออกมาก็จะเป็นแบบสีทองทองอลามเลย เดี๋ยว รอให้มันเสร็จสัก สี่สิบห้า นาทีก่อนละคะ แล้วค่อยล้างออกนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ เมื่อสองวันก่อนใช่ไหมที่บอกว่า ไปฟอกฟอกสีผมมานะคะ ไปกัดสีผมมาใช่ไหม ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ คือ มันทำไม่ค่อยดีแต่ไม่เป็นไร มันยังกัดไม่ค่อยดีเนาะ ถ้าเกิดอยากจะให้สว่างกว่านี้ก็คือแนะนำให้กัดสองรอบเนาะ แต่ว่ารอบนี้ <laughs> วันนี้กัดแค่รอบเดียวพอนะคะ เดี๋ยวจะมาลงสีกันเนาะ สีที่จิ๊บใช้นะคะ ก็จะเป็นสีของนิก้าโอจะเป็นเบอร์ ซี หก กับเบอร์ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ เบอร์ ซี หก จะเป็นสีคาราเมลเนาะ หน้าตาก็จะเป็นกล่องกล่องแบบเนี้ย อ่ะฮะ แล้วก็สีหม่นเทาๆหม่นๆเนาะ ก็จะเป็นเบอร์ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบ เหมือนเหมือนกันเลย คล้ายๆกันแต่แค่คนละสีเนาะ ก็จะเอามาผสมกัน แล้วก็ตัวที่จิ๊บใช้ developer ก็คือจะเป็นแบบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งสองขวดเลย เดี๋ยวจะเอามาผสมกันเนาะ แกะก่อน
แล้วสีที่ได้จะเป็นสีอะไร
อ๋อ ลืมบอกไปสีที่ได้ที่จิ๊บกะว่าจะทำเลยนะ ก็คือจะเป็นสีชานมนะคะ จะเป็นสีแบบออก ออกเป็นน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็จะเป็นสีเทาเนาะ ประกายสีเทานิดนึง แต่ไม่รู้ว่าจะ กัดกัดความสว่างไม่ยังไม่ถึงเขาเรียกอะไรเลเวลสิบเอ็ดอะสิบ สิบเอ็ดเนาะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ก็ลองดูก่อนละกัน ต่อมานะคะ ก็ให้เราเตรียมอุปกรณ์ให้ครบเนาะ ความจริงมันต้องเตรียมอยู่แล้ว แต่ เพิ่งมาเตรียมเมื่อกี้ อ่ะ เราก็จะใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือใส่ผ้ากันเปื้อน แล้วก็ใส่เสื้อที่เขาเรียกอะไร ใส่เสื้อที่ไม่ได้ใช้อ่ะ จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่ากันสีเปื้อนลงลงเสื้อเราเนาะ อ่ะ เดี๋ยว อันเนี้ย มั่วไปหมดเลยตอนเนี้ย <laughs> อ๋อ จะมาอธิบายให้ฟังเรื่อง developer นะคะ ก็คือ developer มันจะมีหลายหลายเปอร์เซ็นต์เนาะ มันจะมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ มี หกเปอร์เซ็นต์ มี สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือถ้าเกิดใครผมหนาหน่อยอ่ะ ก็แนะนำให้ใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะได้กัดกัดสีได้เนาะ กัดสีติด แล้วก็ส่วน หก หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือสำหรับคนที่ผมบางอะไรเงี้ย อ่า ส่วน สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือผมเสียมากๆอ่ะ แนะนำให้ใช้ สามเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า
ทำได้ยัง
ทำได้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนะคะ สีชานมนะ เดี๋ยว
หมักทิ้งไว้กี่นาทีคะ
เดี๋ยวจะหมักทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาที แล้วก็มาดูผลอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปสระอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เป่าผม
ค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อืม ก็สีที่เราใช้นะคะ สรุปเลยก็จะมีสีแม็กไลท์นะคะ ถ้าผมยาวแบบสั้นๆแบบนี้จะใช้หนึ่งหลอดนะคะ แต่ว่าถ้ายาวประมาณลงลงมาแบบปะป่าถึงกลางไหล่อะให้ใช้สองหลอด แต่ว่าถ้ามากกว่านี้ยาวกว่านี้ให้ใช้สามหลอดนะคะ อันนี้จิ๊บฟอกไปแค่ครั้งเดียวมันจะออกมาเป็นสีแบบนี้เนาะ ถ้าฟอกไปสองรอบสีมันจะสว่างกว่านี้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นสีชานมไข่มุกเลย อันนี้เป็นแค่ตัวฟอกฟอกผมก่อนนะคะ แล้วก็จะมีตัวทำสีผมอีกนะคะ จิ๊บซื้อแบบ รหัส ซี หก มานะคะ ซี หก คาราเมลเนาะกับสีบอลบอลสว่างอะแบบสีเทาเทาสว่างนะคะนะคะเออ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะเอาสองอันเนี้ยมาผสมกันแล้วก็เอามาทานะคะ ก็ถ้าใครผมยาวมากน้อยขนาดไหนก็ เลือกเอาตามนั้นเลยนะคะแล้วก็แนะนำนะคะถ้าเป็นตัว ฟอกสีผมเนี่ยจะให้ใช้เป็น หกเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวผมอ่ะมันจะแห้งกรอบไม่สวยเนาะค่ะอันนี้เป็นการฟอกแค่หนึ่งครั้งนะคะถ้าฟอกสองครั้งคือจะสวยกว่านี้แน่นอน ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะลองถ้าสนใจเนาะก็ลองซื้อของแบรนด์นิกาโอมาใช้ได้นะคะรับรองดีจริงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย